สู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เมื่อคืนนี้มีการให้การของอดีตผู้อำนวยการสำนักสอบสวนกลางเจมส์โคมีนะครับอดีตผอ เอฟ บี ไอ มีการให้การแบบเปิดเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทอดสดได้ แล้วก็แบบปิดแบบที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเปิดก็คือช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของประเทศไทยนะครับช่วงปิดก็คือช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สื่อการเมืองในสหรัฐก็ได้รับการบิวอารมณ์กันมาอย่างเต็มที่ และเอาจริงๆมันเริ่มต้นที่การให้การของผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ และ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ แล้วมันเริ่มต้นมาจากการที่ Washington Post เนี่ยรายงานข่าวนี้ Washington Post รายงานว่า ตั้งแต่ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งได้สั่งการให้ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ หรือ Director of National Intelligence ซึ่งมีชื่อว่า Dan Coats และ หลายคนในแวดวงข่าวกรอง ไปพยายามโน้มน้าวให้ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนกลางในเวลานั้น ตอนที่ผู้อำนวยการสำนักสอบสวนกลางยังไม่โดนไล่ออก พยายามโน้มน้าวให้เจมส์โคมีนั้นยุติการสอบ ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างทีมการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์กับ รัสเซีย และอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของโดนัลด์ทรัมป์ไมเคิลทีฟลิน ใน Washington Post ก็รายงานอย่างนี้ คราวนี้พอถึงเวลาแดนโคตส์ ได้ไปให้การต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาจริง แล้วก็เป็นเป็นบรรยากาศในการให้การ ใน กลางคืนของ วันพุธที่ผ่านมา พอแดนโคตส์ไปนั่งให้การ แล้วก็มีไมค์โรเจอร์ซึ่งเป็น ผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ หรือ Director ของ เอ็น เอส เอ นะ แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งรับผิดชอบหน้าที่แทบจะเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ย รอนรอดโรเซนสไตน์เนี่ย ไปให้การปรากฏว่านั่งกันทั้งหมดสี่คน สามคนสี่คนน่ะไม่ไม่ยอมที่จะพูดอะไรเลย คือไม่ให้คำตอบ กับบรรดาสวที่ถามในเรื่องของการสอบความสัมพันธ์ระหว่างทีมทรัมป์กับรัสเซีย ถามแม้กระทั่งว่าทรัมป์เคยมาบอกตามที่ Washington Post รายงานหรือเปล่าว่าทรัมป์เคยมาสั่งการให้แดนโคตส์ไปพยายามที่จะโน้มน้าวเจมส์โคมีให้หยุดสอบทีมทรัมป์หยุดสอบไมเคิลทีฟลิน แต่ละคนนี้ไม่ยอมตอบเลย เพราะฉะนั้นพอมาถึงวันที่เจมส์โคมีไปให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภามัน เลยยิ่งเป็นวันที่มีความสำคัญ รอดโรเซนสไตน์ซึ่งเป็นคนที่ เขียนเอกสารปูทางให้โดนัลด์ทรัมป์สามารถเซ็นเอกสารปลดเจมส์โคมีได้ ก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรมาก เพราะฉะนั้นสี่คนนี้นั่งพูดก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลย พอหนึ่งวันถัดไป ทุกอย่างเริ่มต้นที่การรายงานข่าวในเว็บข่าวต่างๆทั่วโลกและผมดึงมามันไม่ใช่เป็นความบังเอิญนะ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าเว็บข่าว อาร์ ที เนี่ย เป็นเว็บข่าวที่เอา เนื้อหาของเอกสารที่เจมส์โคมี่เตรียมไว้ล่วงหน้าซึ่งมีความยาวทั้งหมด หก หน้าด้วยกัน เป็นไฟล์แบบ Adobe Acrobat พี ดี เอฟ แล้วหกหน้านี้พอตีพิมพ์ลงในเว็บไซต์ข่าวแล้วได้เข้าไปนั่งลองอ่านดู เอาจริงๆเจมส์โคมี่ให้การต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาในหกหน้านี้ มากกว่าที่สี่คนเมื่อกี้นี้ ให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการ เสร็จแล้วมาถึงเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มประเทศไทยเจมส์โคมี่ก็นั่งรถยนต์สีบรอนซ์เป็นรถยนต์ เอส ยู วี กึ่งเป็นรถกระบะออกจากบ้านของตนเองในกรุงวอชิงตันดีซี มีคนขับรถขับรถแป๊บเดียวประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ไปถึง อา อาคาร Capitol Hill แล้วก็ให้ เดินเข้าไปเหมือนกับเป็นการ บุกเข้าไปในฉากการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ ในการถ่ายทอดสดซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในระดับเดียวกันกับการแข่งขัน ซูเปอร์โบว์ หรือแม้กระทั่ง WrestleMania และเจมส์โคมี่ก็ไปนั่งให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการ วันนี้ของของโคมี่คือวันที่ ทุกอย่างเผชิญกับกับข้อเท็จจริงและข้อเท็จจริงล้วนๆ และข้อเท็จจริงที่ออกมาจากการให้ข้อมูลของเจมส์โคมี่ก็คือว่าที่เขาต้องออกมาตอบโต้ในประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็เพราะว่า เขาเชื่อว่าประธานาธิบดีสหรัฐและทีมงานในทำเนียบขาวได้ทำการ ใส่ร้ายป้ายสีและได้โกหก และทำให้องค์กรสถาบัน Federal Bureau of Investigation รวมทั้งตัวเขา ถูกเข้าใจผิดโดยสาธารณชน และเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยที่ในจดหมายที่ปูทางให้ประธานาธิบดีทรัมป์เอาโคมี่ออก ได้มีการสร้างเรื่องนะในสายตาของเจมส์โคมี่ได้มีการสร้างเรื่องรวมทั้งการให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เองในสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี News ก็เลสเตอร์โฮลต์ ได้มีการสร้างเรื่องให้ดูเหมือนว่าใน เอฟ บี ไอ ขาดความเป็นเอกภาพในการทำงาน มีความแตกแยกในองค์กร ว่าเจมส์โคมี่นั้นเป็นผู้บังคับบัญชาซึ่งไม่ได้รับความเคารพจากผู้ใต้บังคับบัญชา และเป็นคนที่เอ็นเอียงในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่จะแทรกแซง บริบททางการเมืองที่เป็นอยู่ในการเมืองระดับชาติของสหรัฐ โคมี่ได้พูดง่ายๆนะเมื่อเมื่อคืนนี้เนี่ยโคมี่ได้ พูดแบบเต็มเต็มปากเลยบอกว่า ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย และคนที่ทำงานให้ประธานาธิบดีในทำเนียบขาวเนี่ย โกหก โกหกทั้งเพสำนวนไทยโกหกทั้งเพสิ่งที่โคมี่บอก นานทีปีหนนะฮะคุณจะมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเพิ่งโดนปลดออกแล้วกล้าไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการว่า ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย เป็นคนโกหกเป็น liar แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดที่คุณซาวเสียงประชาชนชาวอเมริกัน ด้วยการเข้าไปดูบล็อกต่างๆ ใช้โซเชียลมีเดียและแม้กระทั่งสื่อสารมวลชน วิธีการวิเคราะห์ อาจจะยกเว้นเฉพาะ Fox News ซึ่งเชียร์ทรัมป์อย่างออกนอกหน้า แม้กระทั่งในเรื่องนี้เนี่ย มันมันมีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าทำอย่างไรเมื่อประเทศของคุณ มีผู้นำฝ่ายบริหาร ที่ดูเหมือนว่ามีความน่าเชื่อถือ และมีความจริงใจต่อการใช้คำพูด น้อยไปกว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งที่โดนไล่ออก คือทำอย่างไรเมื่อประเทศของคุณอยู่ในสภาวะที่ว่าอดีตผอ เอฟ บี ไอ เนี่ยดูเหมือนว่ามีทั้ง integrity และ honesty หรือความซื่อสัตย์ความซื่อตรง และความความตั้งใจที่จะรักษาหลักการในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความน่าเชื่อถือหรือสิ่งที่เขาเรียกว่า credibility สูงกว่าประธานาธิบดี ถ้าถ้าคนในประเทศเริ่มคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่ ประเทศนั้นมีปัญหา วันนี้ของโคมี่ rubber meets the road มันเป็นวันที่เราเริ่มได้เห็นถึงอุปสรรคในการอยู่ต่อไปของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่คุณจะไม่เห็นสว สสอาวุโสออกมาปกป้องประธานาธิบดี คุณจะเห็นเพียงแค่มีการวิจารณ์วิธีการให้การของโคมี่ในหลายประเด็น ประเด็นที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือว่า โคมี่ยอมรับว่าเป็นคนที่ บอกให้เพื่อนปล่อย memo หรือเป็นไดอารี่ที่เขาเขียนขึ้นมาอย่างเป็นทางการออกมาเอง เพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร ในช่วงเวลาที่ประธานาธิบดีนั้นตั้งตั้งใจที่จะ ให้ให้ร้ายองค์กรหรือให้ร้ายตัวเขา มันเป็นคืนแห่งประวัติศาสตร์เรตติ้งกระฉูดฮะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้ายังมีเรื่องนี้ต่อนะครับ วันของโคมี่วันที่ the rubber meets the road สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเจมส์โคมี่ได้ให้การต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาได้ว่าบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เจฟเซชันส์นั้นเป็นบทบาทที่ น่าเป็นห่วง แล้วก็มีปัญหา เมื่อคืนเป็นมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องนี้ว่า มีสวท่านหนึ่งถามว่าบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเจฟเซชันส์นั้นเป็นอย่างไรในช่วงที่มีการเริ่มสอบถึงความสัมพันธ์ระหว่างทีมการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์และรัสเซียปรากฏว่าเจมส์โคมี่บอกว่าเป็นบทบาทที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นปัญหา ทั้งๆที่เจฟเซสชั่นส์ได้ยุติบทบาทในการทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียไปแล้ว แล้วตอนนี้มาถึงขั้นที่ตามที่มีการรายงานข่าวมาโดยตลอด เจฟเซสชั่นส์นั้นถูกมองโดยประธานาธิบดีสหรัฐว่าไม่สามารถ ทำหน้าที่ในการ ดูแลเขาได้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพราะว่าเจฟเซสชั่นส์ดันไป ดันไปยอมยุติบทบาทของตนเองในประเด็นที่เกี่ยวกับการสอบความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับรัสเซีย ซึ่งเจฟเซสชั่นก็ตัดสินใจทำถูกต้องแล้วเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยริชาร์ดนิกสันเนี่ยพอทำผิดกฎหมายเนี่ยโดนจำคุก ถึง หนึ่งปี กับอีก เจ็ดเดือน เพราะฉะนั้นเขามีบทเรียนจากในอดีตอย่างแน่นอนนิวยอร์กไทม์ก็รายงานมาโดยตลอดว่าเจฟเซสชั่นเสนอที่จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยซ้ำไปเพราะว่าประเมินแล้วว่ามันมีความเสี่ยงทางกฎหมายที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปโดยเฉพาะยิ่งท่านนี่คือยุคที่ทรัมป์นั้นกำลังจะลงจากตำแหน่งในแบบที่ริชาร์ดนิกสันจะต้องลงจากตำแหน่ง มันมีประเด็นปลีกย่อยซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับเรื่องของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่ง ไม่ไม่ยอมปกป้องนักศึกษาในในสถาบันการศึกษา ถ้าเกิดนักศึกษาเหล่านั้นเป็นนักศึกษาในกลุ่ม แอล จี บี ที หรือหรือ คิว ด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ Huffington Post รายงานนะครับ คือท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดที่ที่มีมีประเด็นต่างๆเกี่ยวกับรัฐมนตรีเนี่ยมันมีเรื่องปลีกย่อยซึ่งเกิดขึ้นโดยที่เอาจริงๆมันเป็นประเด็นที่ยังสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆได้แต่ว่าเบตซี่ ดิวอสก็ได้ให้ให้ ให้สัมภาษณ์สื่อในประเด็นที่เกี่ยวกับการที่เขาจะ สามารถดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของนักศึกษาในกลุ่ม แอล จี บี ที ได้หรือไม่เขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา แล้วในสัปดาห์เดียวกันก็มีการเปิดตัวฮือฮากันมากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ ของโดนัลด์ทรัมป์เชิญเองมาจาก Fox and Friends ผู้ ประกาศคนโปรดของโดนัลด์ทรัมป์ก็เปิดตัวในฐานะโฆษกกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ก็ดูอย่าง ยังไม่ค่อยคล่องนะฮะ เป็นผู้ประกาศเก่าซึ่งไปเป็นโฆษกก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างธรรมดาหลายประเทศก็ทำกันแต่ว่าอันนี้ชัดเจนว่าทรัมป์ เลือกมาเองแต่ประเด็นใหญ่ในสัปดาห์นี้แน่นอนมันหนีไม่พ้นเรื่องของเจฟเซสชั่นส์คือ issue คือคือว่าเจฟเซสชั่นส์เนี่ย ได้ลดบทบาทตนเองในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสอบรัสเซีย แต่ว่าอย่างไรโคมี่ก็ยังบอกว่าเจฟเซสชั่นส์นั้น ทำตัวเป็นปัญหา และน่าเป็นห่วง เรื่องนี้มันหมายความ ว่าอย่างไรโดยที่โคมี่ก็ยอมแล้วว่าเชื่อว่าที่ทรัมป์ไล่เขาออก ก็เพราะว่าต้องการที่จะ เพิ่มแรงกดดันให้บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป ใน การสอบความสัมพันธ์ระหว่างทีมการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์กับรัสเซีย นอกเหนือไปจากนั้นมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาขึ้นมา เพราะว่าโคมี่ก็ยอมรับในการให้การต่อคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาว่า มันก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้มีการสอบประธานาธิบดีอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ สื่อสารมวลชนส่วนใหญ่ก็แทบจะทราบแล้วแต่ว่าทำไมผอ เอฟ บี ไอ ไม่ยอมออกมา สร้างความชัดเจนเพื่อลดลด ลดคำครหาที่คนอาจจะมีต่อประธานาธิบดีสหรัฐสวที่ถามเรื่องนี้คือมาโก รูบิโอและถามได้โดนประเด็นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อคุณได้มีโอกาสดูการให้การทั้งหมดตั้งแต่แรกจนจบ สิ่งที่ชัดก็คือว่า โคมี่นั้นเชื่อตั้งแต่วันที่พบโดนัลด์ทรัมป์ครั้งแรกว่าคนคนนี้ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ แล้วโคมี่ยอมรับว่าตั้งแต่สมัยที่พูดคุยกับอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชหรืออดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งในช่วงที่โอบามาดำรงตำแหน่งเนี่ยโคมี่ได้มีโอกาสพบโอบามาเพียงแค่สองครั้ง พบพบกันเพียงแค่สองครั้งแล้วก็ไม่ใช่สองต่อสองคือได้คุยกันโดยตรงแค่สองครั้ง สมัยบุชพบกันคุยกันโดยตรงแค่ครั้งเดียว แล้วก็โคมี่บอกว่าเวลาพบกับบุชและโอบามาเนี่ยไม่เคยรู้สึกมีความจำเป็นว่าจะต้องมาเขียนบันทึกรายวันเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าคุยเรื่องอะไรกัน การให้การของโคมี่ที่ฟังแล้วเสียหายที่สุดสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ มันเป็นความที่โคมี่อธิบายให้ทุกคนที่นั่งดูรายการการถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้ฟังแล้วเริ่มเชื่อและคล้อยตามไปว่าทรัมป์เป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเลยพร้อมโกหกตลอดเวลาแล้วเทียบกับทั้งบุชและโอบามาเทียบไม่ได้เลยอยู่คนละระดับเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่พร้อมโกหกในเรื่อง เล็กเรื่องใหญ่ ซึ่งภาษาอังกฤษในที่นี้เรียกว่า pathological liar คนที่โกหกโดยที่หยุดตนเองไม่ได้ โคมี่อธิบายถึงธรรมชาติของความเป็นคนในลักษณะนี้ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถไว้วางใจและทำให้เขาไม่อยากที่จะอยู่กับประธานาธิบดีคนนี้สองต่อสองเลย เพราะฉะนั้นสำหรับหลายคนที่ฟังการให้การของโคมี่เมื่อคืนนี้เนี่ยประเด็นมันไม่ได้อยู่เรื่องของรัสเซียมันไม่ได้อยู่เรื่องของ การขอความจงรักภักดีในการกินข้าวร่วมกันที่ห้องกรีนรูม หลังจากที่รับตำแหน่งใหม่ๆหลังจากที่ทรัมป์รับตำแหน่งใหม่ประเด็นมันกลับอยู่ที่ว่า โคมี่กล้ากล่าวหาประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่พร้อมโกหก แล้วก็มีนิสัยส่วนตัวซึ่งไม่ควรได้รับกลุ่มความไว้วางใจ และเสร็จแล้วเปรียบเทียบกับอดีตประธานาธิบดีในอดีตถึงสองคนทั้งบุชและโอบามาว่าในสมัยนั้นเวลาโคมี่คุยกับทั้งสองคนนั้นไม่เคยมีความรู้สึก ที่ประหลาดประหลาดแบบที่เขามีเหมือนกับการพบทรัมป์ อันนี้เจ็บ อันนี้มันเจ็บ แล้วมันเจ็บในแบบที่ทรัมป์ไม่กล้าตอบโต้ในโซเชียลมีเดีย พยายามที่จะเก็บอารมณ์อย่างเต็มที่ แล้วก็ให้ทนายออกมามีบทบาท ทนายที่ออกมามีบทบาทมีชื่อว่ามาร์คเคโซวิช มาร์คเคโซวิชเนี่ยนะครับท่านผู้ชมได้รับการจ้างจากโดนัลด์ทรัมป์มาด้วย ค่าเหนื่อยที่สูงมาก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ต่อชั่วโมงนะฮะ และเขาปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เนี่ยทุกวัน มาร์คเคโซวิชเนี่ยได้รายได้จากทรัมป์เนี่ยห้าหมื่นบาทต่อชั่วโมง นั่นคือทนายทรัมป์ แล้วประเด็นที่เขาตอบเนี่ยเขาก็พลาดในประเด็นที่เขาตอบ เพราะว่าเขาไปอ้างอิงนะรายงานของ New York Times แล้วก็เขาระบุวันที่ที่ตีพิมพ์รายงานของ New York Times ผิดวัน แล้วก็ไปเล่นโจมตีในโคมี่ในประเด็นที่โดยหลักการแล้วข้อเท็จจริงไม่ถูกต้องนะแต่ว่างานก็จะมีเยอะหลังจากนี้อย่างแน่นอน คนอย่างโคมี่เจอการบริหารงานมาในระดับที่ rubber meets the road เจอในระดับที่มัน มันแตะถึงทุกทุก กลไกในการทำงาน ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ และความละเอียด ยากที่คนอย่างทรัมป์จะสู้ แต่ว่าเกมนี้ยังไม่จบศึกนี้ยังอีกยาว เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้น พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาต่อครับ กาตาร์รัฐมนตรีต่างประเทศก็ประกาศว่ายังไม่ยอมอ่อนข้อยังไม่ยอมปรับนโยบายต่างประเทศ คือไม่ได้ยอมรับว่าสนับสนุนกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดหรือกลุ่มการก่อการร้ายฮามาสตามที่โดนกล่าวหา แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ปรับนโยบายการต่างประเทศ เพื่อเพื่อ ประเทศที่ตัดสินใจที่จะคว่ำบาตรและลงโทษเขาในครั้งนี้ มันมีหลายเรื่องเหลือเกิน แต่ว่าก่อนอื่นคือ ยู เอ อี เนี่ยนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเล่นโหดมาก แล้วก็ออกกฎหมายพิเศษเลยก็คือถ้าคุณแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่สงสารเสียใจหรือสนับสนุน กาตาร์ในโซเชียลมีเดียหรือไม่ใช่ในโซเชียลมีเดีย คุณจะโดนจัดหนักโดยที่คุณสามารถถูกดำเนินคดี แล้วก็ติดคุกได้ถึง สิบห้า ปี หรือปรับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ เล่นขนาดนี้นะฮะเสร็จแล้วในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่รู้มันโหดกันจริงหรือเปล่า แต่ว่าบางเรื่องก็ยังค้าขายกันได้ ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานให้ดูมานี่ ซี เอ็น เอ็น เรื่องนี้ ปรากฏว่าการส่งก๊าซระหว่างกาตาร์และ ยู เอ อี เนี่ยยังส่งกันอยู่ตามท่อแก๊ส คือมันมีการระงับการขนส่งสินค้าและการนำเข้าสินค้าและการเดินทางใช่ไหมฮะ แล้วก็สายการบิน นะเจ้าหน้าที่การทูตเนี่ยโดนขับไล่ออกหมด คือประเด็นประเด็นตรงนั้นจริง แต่ว่า ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการส่งก๊าซระหว่างกาตาร์ ในท่อก๊าซ ไปที่ ยู เอ อี เนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมตรงนั้น ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีคืออย่างน้อยยังพอคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็จะเห็นบทบาท ของ คูเวตในการพยายามที่เจรจาให้มีการ พูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าเส้นทางในการขนส่งน้ำมัน ก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดในอนาคตหลายประเทศยังมีความขัดแย้งในระดับนี้ ต่อไป บี บี ซี ไทยก็รายงานเรื่องนี้เกี่ยวกับกรณีของที่ปตท.ได้ลงนามในสัญญากับบริษัทกาตาร์ Liquefied Gas Company Limited หรือกาตาร์แก๊สเพื่อซื้อ แอล เอ็น จี ในปริมาณ สอง ล้านตันต่อปี ตลอดอายุสัญญา ยี่สิบ ปีกำหนดเริ่มรับ แอล เอ็น จี ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม ห้าแปด เป็นต้นไปนับเป็นสัญญาซื้อขายและ แอล เอ็น จี ที่ระยะยาวฉบับแรกของไทย ก็ทางสำนักข่าวไทยเขาบอกว่าบมจ.Thai ออยล์รายงานว่านักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับการตัดสัมพันธ์ทางการทูตต่อกาตาร์ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อข้อตกลงกำลังการผลิต ในและนอกกลุ่มโอเปก ที่เพิ่งขยายระยะเวลาการลดกำลังการผลิตออกไปและอาจทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นลดลงได้อย่างไรก็ตามการปิดพรมแดนระหว่างประเทศ จะส่งผลให้เกิดปัญหาในการส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของกาตาร์โดยล่าสุดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ยกเลิกการอนุญาตให้มีการขนส่งน้ำมันที่จะเข้ากาตาร์ผ่าน น่านน้ำของประเทศแต่ยังส่งผ่านท่อแก๊สได้ อ่าแล้วแต่ว่าของไทยเนี่ยปตท.ได้ไปลงนามกับกาตาร์แก๊สอันนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าที่เท่าที่เขาชี้แจงกันนะฮะ แต่ในอนาคตอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะแต่อันนี้ต้องรอดูว่าเดี๋ยวเขาจะผ่อนคลายในประเด็นที่มีการ ตัดความสัมพันธ์กันได้หรือไม่ แต่ว่าอักษะที่น่าเป็นห่วงมากกว่ากับเป็นอักษะใหม่ซึ่งดูเหมือนว่าถ้าเกิดกาตาร์ไม่ยอมได้รับการโน้มน้าวแบบโหดๆแบบนี้แล้วก็ปรับท่าทีเนี่ยอักษะที่น่าเป็นห่วงใหม่กลับเป็นอักษะ ที่น่าเกรงขามอย่างมากระหว่างตุรกีซึ่งในวันนี้ส่งทหารเข้าไปในประจำการที่กาตาร์แล้ว ซึ่งสามารถส่งทหารเข้าไปประจำการได้ประมาณ สองพัน คนตอนนี้ส่งเข้าไปเกือบพันคน คือนอกเหนือจากการที่อเมริกามีฐานทัพในกาตาร์ตุรกีก็มี แล้ว ทหารที่เข้าไปนี่เป็นฐานราบเข้าไปประจำการเลยนะฮะ ทั้งตุรกีและอเมริกามีฐานทัพที่กาตาร์ถามว่าอิหร่านอยากจะเข้ามามีบทบาทในการ ช่วยเหลือกาตาร์ในเวลานี้ไหมก็เขาเสนอแล้ว และแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะลึกซึ้งยาวนานขนาดไหนแน่นอนนิกายของ นิกายในศาสนาอิสลามที่เป็นนิกายชีอะห์กับซุนนีในในบางประเทศมีความขัดแย้งกันแต่ว่าในบางบริบทก็ไม่มีความขัดแย้งกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าสรุปแบบผิวเผินว่าความที่กาตาร์ ร้อยละเก้าสิบเป็นซุนนี และความที่อิหร่านร้อยละเก้าสิบเป็นชีอะห์ สองประเทศนี้จะผนึกกำลังกันทางด้านความมั่นคงไม่ได้อย่าสรุปอย่างนั้นนะฮะ ถ้าสรุปอย่างนั้นมันผิวเผินเกินไปโดยที่ไปมองเรื่องของนิกายศาสนาเท่านั้นแล้วแค่นั้นแล้วจบ แต่ว่าอย่างไรก็ดีพูดถึงอิหร่านเรื่องใหญ่ใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีเรื่องเยอะเหลือเกินฮะเลือกตั้งอังกฤษก็ใหญ่ โคมี่ให้การสวก็ใหญ่ตัดสัมพันธ์กาตาร์ก็ใหญ่แต่เอาจริงๆเรื่องของการที่ไอซิสสามารถเจาะเข้าไปในอิหร่านได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไอซิส ก่อเหตุการณ์ส่งคนเข้าไป ทำระเบิดพลีชีพที่หลุมฝังศพที่รำลึกถึงอดีตผู้นำอายาโตลาของ อิหร่าน และเข้าไปที่อาคารรัฐสภามีคนเสียชีวิต สิบสอง คนบาดเจ็บเกือบ สี่สิบ คน การที่ ไอซิส กล้าและสามารถเจาะอิหร่านได้อันนี้ก็เป็น milestone ของ ไอซิส ซึ่งน่าเกรงขาม อิหร่านปกติแล้วเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีการก่อการร้ายและเขาสามารถผูกขาดการใช้อำนาจรัฐได้อย่างเด็ดขาด อิหร่านเนี่ยไม่ใช่ฉนวนกาซาอิหร่านไม่ใช่อิรักไม่ใช่ซีเรียอิหร่านปกครองได้ไม่เป็นรัฐล้มเหลวและไม่มีสงครามกลางเมืองการที่ไอซิสเจาะเข้าไปในอิหร่านได้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเจาะยากกว่าก่อการร้ายในฝรั่งเศสอังกฤษเบลเยียมสวีเดนอีก ยุโรปตะวันตกเนี่ยการก่อการร้ายเนี่ยเอาจริงๆเยอะกว่าในอิหร่านอีก อิหร่านเนี่ยคุมเกมอยู่และปกติแล้วไม่มีการก่อการร้าย แต่ว่าไอซิสเจาะเข้าไปได้อันเนี้ย น่าเป็นห่วง นะแล้วกล้าท้าทายแม้กระทั่งผู้นำสูงสุดของอิหร่านซึ่งคนอิหร่านนั้นเคารพ และเชิดชูและศรัทธาอายาโตลาห์ เพราะฉะนั้นคือคืออันนี้เป็นเป็นประเด็นที่น่าติดตามกันต่อไป เว็บไซต์อัลจาซีราก็โดนโจมตีด้วยนะท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ตุรกีอิหร่านกาตาร์กาตาร์คบกับตุรกีอิหร่านยาวไหม ถ้าคบยาวเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับกลุ่ม ของอ่าว Gulf ซี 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 เนี่ย จี ซี ซี Gulf Cooperation Council อะไรจะเกิดขึ้นกับกลุ่มนั้นจะแตกกันดังถาวรหรือถึงเวลากลับมาคืนดีกัน แล้วอเมริกาจะ อเมริกาอยู่ฝั่งซาอุดิอาระเบีย ขายอาวุธจริงหรือเปล่าและอาวุธนั้นจะถูกนำไปใช้ในการทำอะไร หลายเรื่องเหลือเกิน แล้วสถานการณ์นี้ในวันนี้ในตะวันออกกลางในโลกอาหรับเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นแบบนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายและความโกลาหลทางการเมืองในโลกตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐ และเป็นไปได้ในสหราชอาณาจักรด้วย ซึ่งจะมีรัฐบาลใหม่หรือไม่ของพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่านี่ไม่แน่เลยด้วยซ้ำไป เป็นสัปดาห์ของข่าวต่างประเทศจริงๆนะครับหลายเรื่อง และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันจันทร์ครับสวัสดีครับ